ปากกาหัวใจ เขียนชื่อครูไว้บูชา จารึกพระคุณสูงค่า ผู้นำวิชามาให้ เป็นศิษย์มีครูจึงยืนสู้อย่างผู้มีชัย คุณครูชี้นำทางใจ จึงทำให้ศิษย์มีวันนี้ ภาพครูแสนดี ยังติดตรึงที่ดวงใจ เป็นคนผู้มีแต่ให้ มีใจสู้งานเต็มที่ รักศิษย์ทุกคนไม่เคยบ่นจนหรือมั่งมี จับชกเขียนคุณความดี จับมือชี้คุณธรรม ครูทำงานหนัก แต่ก็รักศักดิ์ศรี
ร้อยใจเป็นความรักมากราบแทบเท้า ร้อยดาวเป็นมาลัยมาคล้องใจครู สองมือครูผู้ทำให้โลกน่าอยู่ กลายเป็นสองมือน้อมก้มกราบครูผู้ให้
สวัสดีค่ะอาจารย์แม่
ชีวิต
ค่ะพวกหนูก็เป็นตัวแทนจากนักศึกษาพยาบาลศาสตร์บัณฑิตชั้นปีที่ 3 นะคะ ค่ะ ตั้งแต่พวกหนูก้าวเข้าสู่รั้วอินทวาเข้ามานะคะ ก็ได้เจอกับท่านอาจารย์สำริดขวนพลนะคะ ค่ะ อาจารย์แม่ก็ให้คำแนะนำคอยดูแลช่วยเหลือพวกหนูตลอดมาเวลามีวันสำคัญนะคะ อาจารย์แม่ก็ไม่เคยละเลยในวันสำคัญของพวกหนูนะคะ คือการคุณแม่ก็จะพาไปกินข้าว อาจารย์แม่น่ารักกับพวกหนูมากนะคะ พวกหนูสัญญาว่าพวกหนูจะตั้งใจเรียน และจะสอบสภาให้ผ่าน และจะเป็นพยาบาลที่ดีค่ะ
ค่ะและสุดท้ายนี้นะคะพวกหนูก็ขอให้อาจารย์แม่มีความสุขมากๆ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง
ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ แล้วก็อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ รักอาจารย์แม่นะคะ
สวัสดีค่ะอาจารย์แม่ สำหรับในช่วงระยะเวลา 2 ปีที่ผ่านมา อาจารย์แม่เป็นคนที่คอยให้ความรู้ ให้ความแนะนำให้เราเดินทางไปในทางที่ถูกค่ะ
ค่ะพวกหนูก็อยากจะขอบคุณนะคะสำหรับความรักความเมตตา ความห่วงใยที่อาจารย์แม่ได้มีให้พวกเราตั้งแต่เข้ามาเป็นนักศึกษา แล้วก็เข้ามาเป็นลูกของอาจารย์แม่ค่ะ
ค่ะและสุดท้ายนี้นะคะ พวกหนูก็ขอให้อาจารย์แม่มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง และน่ารักแบบนี้ไปตลอดนะคะ
อาจารย์แม่จะอยู่ในความทรงจำของพวกเราตลอดไปค่ะ
รักอาจารย์แม่นะคะ
ค่ะสำหรับความรู้สึกของดิฉันที่มีต่ออาจารย์พ่อนะคะ ตั้งแต่พวกเราก้าวเข้ามาสู่รั้วอินทวานะคะ อาจารย์พ่อเป็นแบบอย่างที่ดีค่ะ คอยชี้นำแนวทางคอยเป็นที่ปรึกษาที่ดีสำหรับพวกเราเสมอมาค่ะ ค่ะ หนูก็ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงดลบันดาลให้อาจารย์พ่อมีความสุขในวัยหลังเกษียณ และสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ
ค่ะ ก็ขอให้อาจารย์พ่อมีกัลยาณมิตรที่ดี แล้วก็มีรอยยิ้มในทุกๆวัน สุขภาพร่างกายแข็งแรง อาจารย์พ่ออย่าลืมคิดถึงพวกเรานะคะ อาจารย์พ่อจะอยู่ในใจพวกเราตลอดไปค่ะ
คุณความดีที่ท่านเคยสะสม จงบันดลให้มีสุขหลังเกษียณ ขอบคุณท่านที่ได้สอนเป็นบทเรียน ให้ลูกศิษย์ได้อ่านออกและเขียนเป็น พวกเรารักอาจารย์พ่อนะคะ
สวัสดีค่ะ พวกเรานักศึกษาพยาบาลชั้นปีที่ 2 เป็นลูกอาจารย์เรณุวัฒน์นะคะ
ค่ะ ก็อยากจะขอบคุณอาจารย์พ่อนะคะ ที่คอยดูแลพวกเรามาตลอด ให้ความห่วงใยแล้วก็เอาใจใส่ เหมือนกับที่อยู่ครอบครัวเลยค่ะ
ค่ะ สุดท้ายนี้ก็ขอให้อาจารย์พ่อนะคะ มีความสุขมากๆ มีความสุขในการใช้ชีวิตหลังวัยเกษียณ สุขภาพร่างกายแข็งแรง และอย่าลืมดูแลตัวเองนะคะ
รักอาจารย์พ่อนะคะ
สวัสดีครับ กระผม นายทวิชัยบุษดี นักศึกษาพยาบาลศาสตร์ชั้นปีที่ 3 เป็นตัวแทนจากสโมสรนักศึกษา ก่อนอื่นนะครับ ผมก็ต้องขอแสดงความยินดีนะครับ กับอาจารย์ทั้งสองท่าน อาจารย์สำริดขวัญโพลและอาจารย์เรณุวัฒน์โคตรพัฒน์นะครับ ที่ได้ก้าวสู่วัยเกษียณราชการนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ทุกคำสอนทุกคำแนะนำนะครับ ที่อาจารย์ได้มอบให้กับนักศึกษานะครับ ผมหวังว่านักศึกษาทุกคนนะครับ ได้รับคำสอนได้รับคำแนะนำก็จะนำไปปรับใช้ในสิ่งที่ดีนำไปปรับใช้ในสิ่งที่ก่อประโยชน์ต่อสังคมนะครับ ก็ท่านอาจารย์นะครับได้ลงเรือนะครับ ได้สั่งสอนลูกศิษย์มาเป็นเวลานานนะครับ หลายปี ก็พบเจอความเหน็ดเหนื่อยต่อไปนะครับ มาถึงวันนี้แล้ว ก็จะมีถนนสายใหม่นะครับ ที่มารองรับก็คือเป็นถนนสายที่ 61 นะครับ ที่ได้ให้อาจารย์ทั้งสองท่านนะครับ เดินอย่างมีความสุข ผมหวังว่าถนนสายนี้จะพบเจอแต่สิ่งร่มเย็น ผมขอให้ถนนสายนี้ พบเจอแต่สิ่งที่มีความสุข พบเจอแต่สิ่งที่ดี ทุกอย่างราบรื่นไม่มีอุปสรรคนะครับ ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ก็ดังที่ว่าวันวานที่พากเพียร สู่วันเกษียณที่ภาคภูมิ ขอบคุณครับ
วันวานที่พากเพียร สู่วันเกษียณที่ภาคภูมิ เย้
ฉันเคยเกือบพลาดสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิต หากในวันที่ฉันล้มอยู่ ไม่มีหนึ่งใจของเธอ ขอบคุณที่รักกัน ขอบคุณทุกครั้งที่คอยกอดฉัน ในวันที่ปัญหาถาโถมเข้ามาใส่ จะตอบแทนความรัก ที่ฉันได้จากเธออย่างไร ก็รู้ดีว่าไม่พอ แต่ขอทำให้ดีที่สุด